คำนี้ดี episode นี้สนับสนุนโดย
Galaxy Note ยี่สิบ และ Note ยี่สิบ Ultra Powerphone ยุคใหม่ work กว่าใครในแบบคุณ
This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับเคยได้ยินคำคำนี้ใช่ไหมว่าสิ่งที่ดีมากๆเนี่ยคือการรู้จักตัวเองเอ่อเราเคยได้ยินหรือว่าพูดถึงคำว่า self aware นะครับซึ่งก็คือการรู้ว่าตัวเองตัวเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราถึงจะไม่แบบมีภาพมายาความมโนนะครับว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองดีแน่นอนนะครับแต่ว่าไปเจอบทความหนึ่งแล้วมีประโยคนึงที่สะดุดใจผมมากๆทำให้ต้องกลับมาถามอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ดียิ่งกว่าการรู้จักตัวเองคืออะไรทราบไหมประโยคนี้เขาบอกว่า knowing yourself is good but outsmarting yourself is better. Knowing yourself is good ก็คือรู้จักตัวเองอะดีนะใช่ไหมครับแต่ outsmarting yourself is better ความ outsmart verb ตัวนี้มันแปลว่าฉลาดกว่าหรือสามารถจะเอาชนะคนอื่นได้ด้วยสติปัญญานะครับคำว่า out เอาไปใส่หน้าคำว่าอะไรโดยเฉพาะเป็น verb นะครับก็จะหมายถึงทำได้มากกว่าเช่นสมมติ outrun ก็แปลว่าวิ่งแซง uh, outsell ก็แปลว่าขายได้มากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ outsmart ก็คือฉลาดกว่าการที่เรารู้จักตัวเองเนี่ยดีนะแต่ว่าเราต้องฉลาดกว่าตัวเราเองด้วยมันถึงจะดีเออการฉลาดกว่าตัวเองนี่คือนี่คือยังไงวะเราทำได้ด้วยเหรอนะครับอ่ะมาลองฟังกันบทความนี้แล้วก็ประโยคประโยคนี้นะครับเขียนโดยเอริกบาร์เกอร์ครับเขาเป็นนักเขียนที่เขียนหนังสือเรื่อง Barking Up the Wrong Tree นะครับไอ้ barking up the wrong tree เนี่ยมันก็เป็นสำนวนด้วยนะครับมันแปลว่าการที่ลองนึกถึงภาพหมานะครับเวลาหมาอยู่ในสวนอยู่ในสนามหญ้าเนี่ยแล้วมันเห่าขึ้นไปบนต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าเรามองอยู่เนี่ยแสดงว่ามันต้องเจออะไรสักอย่างมันต้องอยากรู้อยากเห็นว่าบนต้นไม้นั้นเนี่ยมีอะไรสักอย่างใช่ไหมครับแต่การ bark up the wrong tree มันคือหมาที่ช่างไม่รู้อะไรเลยว่าจริงๆแล้วในบนต้นไม้เนี่ยไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีสิ่งที่มันกำลังตามหาอยู่ มันอาจจะเข้าใจว่ามีแมวมีกระรอกอะไรอยู่บนนั้น จริง ๆ ไม่มีอะไรเลย นั่นก็คือความหมายของมันก็คือการที่เราเข้าใจผิดนะครับ ว่าบนนั้นน่ะหรือว่าสิ่งที่เรากำลังตามสืบตามค้น ตามหาอยู่เนี่ยมันมีประเด็นสำคัญอะไรสักอย่าง แต่จริงๆ ไม่ใช่เราเข้าใจผิดนะครับ นั่นคือความหมายของ bark up the wrong tree หรือว่าอาจจะหมายถึงการพยายามทำอะไรแล้วใช้วิธีผิด ก็เลยจะไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราอยากได้นะครับ นั่นคือสำนวนซึ่งเป็นชื่อของหนังสือเล่มนี้ของ Eric Barker ด้วยนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของคำคำหนึ่ง ซึ่งคำนี้ก็คือ behavioral activation therapy คำว่า behavioral ก็คืออะไรที่เกี่ยวกับพฤติกรรมใช่ไหมครับ activation ก็คือการเปิดสวิตช์ให้มันทำงาน therapy คือการบำบัด อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยตอบคำถามหลายๆคนได้ว่าทำไมนะเราถึงไม่สามารถจะมีความสุขได้ทำไมนะเราถึงไม่สามารถจะคิดบวกได้ทำไมเราถึงจะไม่มีแบบว่าทัศนคติที่ดีต่อโลกนี้ อย่างที่ทุกคนพูด ผมเองก็เคยพูดบ่อยนะว่า mindset สำคัญใช่ไหมวิธีคิดสำคัญนะครับเออไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไง แต่เราจะต้องบอกให้ใจตัวเองของเราคิดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยการบอกว่าตั้ง mindset หรือว่าการบังคับ หรือบอกให้ตัวเองคิดหรือว่ารู้สึกยังไงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันเป็นเรื่องยากนะครับ เราถึงไม่สามารถจะสั่งตัวเองได้ว่า มีความสุขสิ จากการที่แบบบอกจิตใจและความคิดของตัวเอง ให้มีความสุขสิ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโลกนี้ไม่ต้องมียาแก้ซึมเศร้าแล้ว โลกนี้ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่ามีกับไลฟ์โค้ชที่ต้องมาสอนกัน โลกนี้ไม่ต้องมีสวนสนุกก็ได้ เพราะว่าทุกคนสามารถบังคับให้ตัวเองรู้สึกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ไอ้คำว่า behavioral activation therapy เนี่ยมันจะบอกว่า we gotta do happy to feel happy คำนี้คืออะไร มันก็คือเราต้องทำในสิ่งที่มีความสุขเพื่อที่จะรู้สึกมีความสุข ไม่ใช่กลับกัน กลับกันก็คืออย่างที่เราบอกกันเนี่ย เราต้องเราต้องแบบว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเราเอง จิตใจความคิดของเราต้องมีความสุขแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีความสุขเอง มันฟังดูเหมือนเหมือนง่ายเนาะแล้วฟังดูเหมือนแบบดูดีอ่ะควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นซะทีเดียวหรือเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าเขาแนะนำอะไรกันในบ้างนะครับสำหรับเรื่องของ behavioral activation therapy ข้อ หนึ่ง think outside in ไอ้การแบบ mindset ทั้งหลายที่เราเคยได้ยินเนี่ยมันคือ inside out ใช่ไหมครับ เริ่มข้างในให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวข้างนอกมันจะดีเอง แต่เขาบอกว่าต้องคิดกลับกัน The key to changing how people feel is helping them change what they do.
ถ้าเราอยากจะรู้สึกเปลี่ยนไป เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรม หรือสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นอยากรู้สึกมีความสุข ก็ต้องทำในสิ่งที่จะมีความสุข ทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุข อย่าไปเชื่อใจตัวเองให้มากนักว่าเราสามารถจะกะเกณฑ์ความรู้สึกนึกคิดของเราได้ ไม่ได้ฮะ ส่วนใหญ่เราทำไม่ได้นะครับ Often we wait until we feel right to do what's right. No อันนั้นไม่ใช่ ปกติแล้วเนี่ยเราจะรอจนเรารู้สึกโอเคก่อน เราถึงจะลงมือทำในสิ่งที่คิดว่าโอเค แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย it's the complete opposite ตรงข้ามเลยครับ Instead of our mood changing what we do, we need to change what we do to fix our mood. ประโยคนี้เขาบอกว่าแทนที่เราจะคาดหวังให้อารมณ์ของเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราทำหรือว่าพฤติกรรมของเราจริงๆแล้วเราควรเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อมาซ่อมอารมณ์ของเรามากกว่า Not the head teaches the hands, but the hands teach the head. นึกออกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเราจะคาดหวังว่าให้สิ่งที่อยู่ในหัวสมองเนี่ยบอกให้มือเราทำอะไร แต่กลับกันคือเราต้องให้มือเราลงมือทำก่อน มันถึงจะย้อนกลับมาสร้างความรู้สึกให้หัวสมองให้หัวใจของเรา เพราะฉะนั้น changing your feelings directly can seem impossible, but altering how we act is easier. นั่นคือหลักการนะครับ อยากจะรู้สึกเปลี่ยนไปเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ รูทีนของคุณ สิ่งที่คุณทำหรือไม่ทำมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกได้ทั้งนั้นนะครับ ข้อสองเขาบอกว่า let pleasure and mastery guide you. คำว่า pleasure ก็คือความพึงพอใจ mastery มันอาจจะหมายถึงความชำนาญใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้มันหมายถึงอะไรเดี๋ยวฟังต่อ เขาบอกว่า try to figure out what scores a ten for fulfillment and accomplishment and let that be your map. การ score score แปลว่าคะแนน แต่ถ้าเกิดเป็น verb แปลว่าให้คะแนนนะครับ เขาบอกว่ากิจกรรมที่เราทำทุกๆวันเนี่ยลองให้คะแนนมันสินะครับ โดยหลักการคือ fulfillment ความรู้สึกเติมเต็มความฟินนะครับ หรือว่า accomplishment accomplishment ก็คือการประสบความสำเร็จทำอะไรแล้วแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เรทหรือว่าให้คะแนนทุกพฤติกรรมตามเกณฑ์นี้ อะไรก็ตามที่เราฟินทำแล้วฟินทำแล้วรู้สึกว่าอ๋อใช่เลย ก็คะแนนเยอะ พฤติกรรมหรือกิจกรรมอะไรที่ไม่นำไปสู่สิ่งนี้ความรู้สึกนี้ก็ให้คะแนนน้อยเป็นศูนย์นะครับ อันไหนที่ทำแล้วฟินก็เอาไปเลยสิบประมาณนี้นะครับ มันคือ feeling of accomplishment นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องตามหาให้เจอว่าทำอะไรแล้วรู้สึกดีนะครับ อย่ามัวไปคิดว่าทำไมฉันไม่รู้สึกแฮปปี้สักทีทำไมฉันไม่รู้สึก fulfill มาดูดีกว่าว่า กิจกรรมหรือพฤติกรรมอะไรที่นำไปสู่สิ่งนั้นนะครับ ข้อต่อมาคือ know your values and goals คำว่า value คือคุณค่า goal คือเป้าหมายเนี่ยเราพูดบ่อยนะครับ สิ่งที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากกับชีวิตมันคือสิ่งนี้แหละอะไรที่เราให้ค่า เพราะถ้าเกิดเราให้ค่าแสดงว่ามันสำคัญ ถ้ามันสำคัญเราจะอยากทำบ่อยๆ goal คือเป้าหมาย สิ่งที่เราอยากทำให้สำเร็จคืออะไร เขาบอกว่า honor your values by setting specific goals that provide positive reinforcement คำว่า positive reinforcement positive แปลว่าบวกใช่ไหมครับ positive reinforcement พูดง่ายๆก็คือ สมมติเราทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนชม เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดเราทำอะไรปั๊บแล้ว คนที่เราชอบหันมายิ้มให้เรานึกออกไหมเราก็จะทำสิ่งนั้นบ่อยๆ เพราะว่าเราอยากให้คนที่เราชอบ หันมายิ้มให้เราบ่อยๆ นั่นคือ positive reinforcement อะไรก็ตามที่เป็นปัจจัยที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมในเชิงบวกมากขึ้นเรื่อยๆ หรือสมมติเด็กๆเรียนรู้ว่าพอกินข้าวหมดจานแม่ก็จะบอกว่าเก่งจังเลย เดี๋ยวแม่จะซื้อขนมให้นะ เนี่ยคือ positive reinforcement แทนที่จะบอกว่าลูกควรจะต้องเข้าใจนะว่าร่างกายเราต้องการสารอาหาร ไม่เด็กไม่ respond กับสิ่งนั้นใช่ไหมครับ แต่เด็ก respond กับการที่แม่ยิ้มให้ปรบมือชม แล้วก็ซื้อขนมให้กิน เพราะฉะนั้นเขาจะเรียนรู้ว่า งั้นก็ต้องกินข้าวหมดจานทุกมื้อเลย จะได้ได้สิ่งนี้ตลอด นั่นคือ positive reinforcement เราต้องหาสิ่งนี้ให้เจอ เพราะว่าแต่ละคนมีเงื่อนไข มีชีวิต มีดีเทลของกิจกรรมต่างๆ ไม่เหมือนกันเลย มันไม่สามารถจะบอกได้ว่า สิ่งนี้ทำแล้วคนทั้งโลกจะรู้สึกดีหมดไม่ใช่ แต่คุณต้องหาให้เจอว่าอะไรล่ะที่คุณ คุณนะครับ คุณคนเดียวทำแล้วมันจะช่วยทำให้เราอะได้ทำสิ่งดีๆ มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่เราต้องมองหาให้เจอ นั่นคือ value ของเรา แต่พูดถึง value นะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ tricky เพราะมันจับต้องไม่ค่อยได้ใช่ไหม มันเป็นนามธรรมนิดนึง แต่ลองคิดอย่างนี้ values are ongoing but goals can be completed เหตุผลที่เขาพูดคำว่า value กับ goal มาคู่กัน ก็เพราะว่ามันต้องช่วยกันทั้งสองอย่าง values เป็นสิ่งที่ ongoing คือมันมีไปเรื่อยๆนะครับ สมมตินะครับ เช่น เราอยากหุ่นดี นั่นคือ value ของเรา เพราะเราเชื่อว่าการที่มีสุขภาพดีมีรูปร่างดี มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และมีความมั่นใจ อ่ะนี่คือ value ของเราใช่ไหมครับ แต่มันก็แค่ value มันมันจับอาจจะจับต้องยาก but goals can be completed เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้ง goal ให้เจอ ต้องตั้ง goal ให้ได้ก่อนว่า แล้วเป้าหมายคืออะไร เช่น go running today วันนี้เราจะไปวิ่ง นั่นแหละคือ goal มันเป็นสิ่งที่ทำให้ให้เสร็จได้ คือ it can be completed ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปวิ่งได้จริง ๆ วันนี้ goal สำเร็จแล้วหนึ่งวันอ่านั่นคือวิธีการทำงานที่มันต้องไปคู่กัน เพราะฉะนั้น so you want to regularly translate values into goals เราต้องคอยแปล แปล value ของเราเนี่ยให้กลายเป็น goal ได้เรื่อยๆ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไร เราจะได้แต่รู้ว่าอะไรดี แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ นั่นแหละคือประโยชน์ของการตั้ง goal นะครับคำถามของคุณคือ what are my values and how do I translate them into specific goals อ่ะหาให้เจอครับว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรนั้นคืออะไร มันอาจจะเป็นหน้าที่การงานอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องเงินทรัพย์สินเงินทอง ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวอะไรก็ได้ที่เป็น value ของคุณ แล้วถ้าเกิดจะได้ value นั้นเนี่ยต้องแปลสิ่งนั้นมาเป็นกิจกรรมให้ได้ เพราะกิจกรรมคือสิ่งที่ทำแล้วเสร็จได้ นั่นคือนั่นคือจุดประสงค์นะครับ and what makes a good goal อะไรล่ะที่จะเป็นเป้าที่ดี เป้าหมายที่ดีนะครับ They should be challenging but doable มันควรจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย คือไม่ง่าย แต่ทำให้สำเร็จได้ นั่นคือคำว่า doable นะครับ Make them specific and measurable ต้องระบุเฉพาะเจาะจงลงไป แล้วก็วัดค่าได้ เช่นอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เรื่องการมีหุ่นดีรูปร่างดีสุขภาพดี แล้วแปล value อันนั้นเนี่ยให้กลายเป็น goal เป็นกิจกรรม คือต้องไปวิ่ง สมมุตินะครับ ต้องวิ่งสัปดาห์ละ สี่ วัน เออ อันนี้คือ หนึ่ง รู้เลยว่าต้องทำอะไรคือไปวิ่ง สอง วัดยังไง สี่ วันไง ถ้าทำที่ สี่ วันแสดงว่าเป้าหมายบรรลุ ถ้าทำไม่ได้แสดงว่าไม่บรรลุ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ เราต้องทำสิ่งนี้เว้ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำเป็นเป็นเคล็ดที่น่าสนใจนะ Don't define your goal by a negative ก็คืออย่าตั้งเป้าหมายเป็นอะไรที่มันเป็น negative เช่น watch less ที วี ดูทีวีให้น้อยลง อันนี้เป็น negative คือแทนที่จะบอกว่าจะทำอะไร ดันไปบอกว่าจะไม่ทำอะไร อย่าทำอย่างนั้น เพราะมันอาจจะวัดยาก แล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เย้ายวนให้เราทำ เพราะมันจะกลายเป็นว่า อย่าทำ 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 ใช่ไหมครับ Instead find replacement สมมติแทนที่จะบอกว่าดูทีวีให้น้อยลง อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้น เอาเป็นว่าคุณอยากทำอะไรให้มากขึ้นดีกว่า อ่า เช่น อ่านหนังสือให้มากขึ้น อาจจะเป็นอ่านหนังสือวันละ สมมุติเรารู้นะว่าเราดูทีวีวันละหนึ่งชั่วโมง เราจะบอกว่าอ่านหนังสือวันละหนึ่งชั่วโมง อย่างนี้แทนคือหา replacement สิ่งที่มาแทนที่นะครับคำถามต่อไปที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ am I feeling better about myself long term after I do this?
Am I doing things I'll look back on and be proud of? ไอ้สิ่งที่คุณกำหนดว่าเป็น goal ทั้งหลายเนี่ยซึ่งแปลมาจาก value นี่นะมันเป็นสิ่งที่ในระยะยาวแล้ว คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองหรือเปล่า มันจะเป็นสิ่งที่เมื่อเวลาผ่านไปสักปี สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี มองย้อนกลับมาแล้วจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองไหมนะครับนั่นคือ goal อย่างที่คุณอยากตั้งนะ คุณควรจะตั้ง goal แบบนั้นนะครับ You want things that reward you and make you want to keep doing them. มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รางวัล เราถึงอยากจะทำอีก นั่นแหละคือความหมายของ positive reinforcement หาให้เจอนะครับว่าทำอะไรแล้วฟินแล้วอยากทำเรื่อยๆ และมีประโยชน์ทำให้เราภูมิใจกับตัวเองเมื่อมองย้อนกลับมาได้นะครับ อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายเลยครับเขาบอกว่า follow your plan, not your mood. ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็จะนำไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้นะ เมื่อเราไม่หวังพึ่งทุกอย่างตามความรู้สึกตัวเองมากเกินไป ไม่งั้นสมมติเรามีเป้าหมายใหญ่โต เรามี value ที่แบบดีมากคืออยากสุขภาพดี อยากหุ่นดีนะครับ แล้วก็อุตส่าห์ตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะไปวิ่งสัปดาห์ละสี่วัน แต่ถ้าเกิดคุณผูกทุกอย่างให้เข้ากับเรื่องของ mood นะครับ mood มันคืออารมณ์ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย วันนี้ไม่มีอารมณ์ว่ะ ไม่วิ่งดีกว่า วันนี้หงุดหงิดไม่วิ่งดีกว่า วันนี้ happy ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไม่วิ่งแล้ว เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ mood หมดเลย ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เราเคยตัวแล้วมีมีข้อแก้ตัวกับตัวเองเสมอเลยนะครับ ว่าเฮ้ยเราต้องรักตัวเองดิเราต้องแบบทำตามใจตัวเองหน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ คุณกำลังหาข้ออ้างที่จะไม่ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะ follow ไม่ใช่ mood แต่ควรจะเป็น plan ทุกสิ่งทุกอย่างวางตาม plan ไว้เลยนะครับ นี่แหละเขาถึงบอกว่า don't rely on just knowing what you need to do. Tell yourself what to do and then do as you're told. อย่าไปเชื่อใจตัวเองมากเกินไปว่า อย่าไป rely on ก็คือวางใจว่าเอานะ เรารู้อยู่แล้วว่าควรหรือไม่ควรทำอะไร ถูกไหม เพราะว่าคนทั้งโลกเนี่ยรู้หมดแหละว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราควรดำเนินชีวิตยังไงมาถึงจะดี เราควรจะเข้านอนตรงเวลา ตื่นตรงเวลา เราควรจะกินอาหารให้ดี ควรออกกำลังกายเป็นประจำทุกคนรู้หมดฮะ แต่ว่าเขาจะมีข้ออ้าง เพราะว่าเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วไม่ทำตามแผน เพราะฉะนั้นคุณต้องบอกให้ตัวเองทำนะ ต้องวางแผนแล้วสั่งให้ตัวเองทำตามที่ตัวเอง บอกต้องเชื่อฟังตัวเองนะครับ Schedule what's important. Happiness lives in your calendar.
ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้อง schedule สิ่งที่จะนำความสุขของคุณลงไปในตารางชีวิต อย่าไปเชื่อถือตัวเองว่าเอานะเดี๋ยวเราจะหาเวลาแบ่งเวลาให้กับตัวเองในการทำสิ่งดีๆ อย่าเชื่อตัวเองอย่างนั้น อย่าไปเชื่อถือมันมาก เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อถือได้ค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยคนมากที่จะบังคับให้ตัวเองทำในสิ่งที่ควรทำได้จริงๆ เพราะฉะนั้น schedule ลงไปเลยนะครับ เช่น ทุกวันนี้ผมมาใช้วิธีนี้นะ คือมีคนสอนมาก็คือว่าในปฏิทิน Google ที่เราใช้เนี่ย วันไหนเราจะไปยิมบ้างใส่ลงไปก่อนเลย วันไหนเราจะหยุดบ้างใส่ลงไปก่อนเลย วันไหนที่เราคิดว่าเราจะไปดูหนังกับแฟน ไปให้เวลากินข้าวกับเพื่อนเก่า ของพวกนี้ใส่ลงไปเลยนะครับ อย่าไปค่อยมาดูว่า เอ้ย อาทิตย์นี้ว่างวันไหน จากงานที่เรามีเยอะแยะเนี่ย แล้วค่อยหาเวลาแบบเสียบเสียบสิ่งเหล่านี้ลงไป เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญขณะที่ใส่ของพวกนี้ลงไปก่อน มันก็จะไม่ได้อยู่ในปฏิทินของเรา เพราะว่ามันจะมีเรื่องอื่นที่ด่วนกว่า และเหมือนจะสำคัญกว่าเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความสุขต้อง plan ความสุขลงไปในปฏิทินของคุณด้วยนะครับ อย่างที่บอกทั้งหมดนี้ก็คือการ outsmart ตัวเราเอง อย่าไปเชื่อว่าเราฉลาดแล้ว เราต้องฉลาดกว่าที่เราคิด ฉลาดกว่าที่ตัวเราคิดว่าตัวเองเป็น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกเราไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นครับ Knowing yourself is good. Outsmarting yourself is better. ย้ำอีกครั้งสำหรับชื่อหนังสือนะครับ เผื่อใครจะไปลองตามหาอ่านผลงานของคุณเอริกบาร์เกอร์นะครับ ชื่อหนังสือคือ Barking Up the Wrong Tree แต่ผมไม่ได้เอาสิ่งที่เราเล่าให้ฟังในวันนี้มาจากหนังสือนะ ผมไปอ่านจาก blog post ของเขาอีกทีหนึ่งนะครับอลองไป search ดูนะครับเอริกบาร์เกอร์ครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้ศัพท์สำนวนไปหลายคำที่น่าสนใจอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Barking up the wrong tree สำนวนนี้ก็คือทำอะไรก็ตามที่แบบผิดวิธีหรือว่าใช้วิธีที่ไม่ก่อให้เกิดผล หรือว่าเข้าใจผิดไปผิดทาง นั่นคือ barking up the wrong tree Outsmart แปลว่าฉลาดมากกว่า หรือว่าเอาชนะใครก็ตาม ด้วยสติปัญญาครับ outsmart Alter คำว่า alter ก็คือ change แปลว่าเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนนะครับ alter Positive reinforcement เป็นตัวเสริมแรงทางบวกนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดพฤติกรรมเชิงบวกทำอะไรซ้ำๆ เพราะมันได้รางวัล นั่นคือ positive reinforcement Doable เป็น adjective แปลว่าสามารถทำได้หรือว่าทำไหวนะครับ doable แล้วก็ measurable คำนี้แปลว่าสามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับ measurable และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกครับ มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สี่พันสี่ร้อย กับอีกหนึ่งคำและสำนวนครับ คุณผู้ฟังครับวันที่ เก้า ตุลาคม นะครับ สองพันยี่สิบ จะตรงกับวันศุกร์ซึ่งจะตรงกับวันที่คำนี้ดีครบ ห้าร้อย episode ใน episode นั้นเราจะทำรายการพิเศษนะครับเป็น คิว แอนด์ เอ จะตอบคำถามทุกคำถามทุกข้อสงสัยของคุณ ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวรายการก็ได้ เกี่ยวข้องกับตัวผมก็ได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับทีมงานคำนี้ดี เกี่ยวข้องกับเรื่องพอดแคสต์อะไรก็ตามทีที่คุณอยากรู้และอยากให้ผมตอบนะครับ ส่งข้อความส่งคำถามเข้ามาได้เลย ถ้าเกิดดูใน YouTube พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติเกิดออยากจะฝากเอาไว้ใน inbox ของเพจนะครับ ก็ search หาเพจคำนี้ดี แล้วฝากข้อความเอาไว้ใน inbox นะครับ หรือว่าถ้าสมมุติเกิดเป็นคนที่ใช้ Twitter เยอะ ก็พิมพ์คำถามแล้วก็ติด แฮชแท็ก คำนี้ดีได้เลย ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกคำถามนะครับ แล้วก็มาเจอกันในวันศุกร์นี้ครับ episode ที่ ห้าร้อย ของคำนี้ดีนะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.